ครับก็สวัสดีตอนเช้านะครับ พบกับนักล่าเมืองมะขามหวานครับ คราวนี้ก็ออกมา หายามกับดักหนูของเราเหมือนเดิมครับ เป็นกับโมดิฟายครับวันนี้ เหยื่อก็ชิดใต้นิ่มเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีข้าวโพดแห้งเป็นบางหลังครับ ก็ใส่ไว้สามสิบหลังครับหมายป่าอ้อย ช่วงนี้ก็หมายหายากหน่อยครับ เราไม่รู้จะได้ตัวไม่ได้ตัวครับจะหมานไม่หมานเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับวันนี้ ดูหลังแรกของเราครับ แรก แต่ไกลเลยครับ กลับอยู่เฉยๆครับไม่ทำงานครับ เก็บครับ หลังแรกก็ไม่ได้ตัวนะครับ ดูหลังต่อไปครับ นี่ครับ ที่สองก็ไม่ทำงานครับ ครับ พอมีรอยกัดนะครับว่ายังไม่ได้ตัวครับ เริ่มมีรอยกัดอ้อยล้มนะครับ เก็บครับดูต่อครับ หลังต่อไปครับ แต้มแรกจะมาหลังไหนครับ ได้มั่งหรือเปล่าครับวันนี้ หลังนี้ครับ หลังนี้ก็ไม่มีตัวมานะครับ เหยื่อขี้ไต้ครับหลังนี้ ยังหาแต้มแรกไม่เจอครับวันนี้ ไปครับดูต่อครับ แต้มแรกจะมาหลังไหนครับ ลุ้นกันต่อครับ หลังนี้ครับ หลังนี้ก็ยังไม่มีตัวครับ ไปครับเก็บครับ หลังนี้ก็อยู่เฉยๆครับไม่ทำงานครับ ยังไม่มีแต้มนะครับวันนี้ ดูกันต่อครับจะได้ไม่ได้ครับวันนี้ ไปครับ ดูหลังนี้ครับ หลังนี้กลับ กลับลั่นครับ ลั่นแต่ไม่มีตัวนะครับหลังนี้ อืม ยังไงครับ เพิ่งเจอกับด้านหลังแรกครับ ฟาวเลยครับ มีร่องรอยครับ ที่ใต้หายครับ น่าจะ ไปหาไม่เจอครับที่ใต้ก็หายครับ หนูก็ไม่ได้ครับ ไปครับโดนต่อครับ ต่อหลังนี้ครับ ยังไม่มีแต้มนะครับวันนี้ ผมดักไว้ข้างในนี่ครับ หลังนี้ก็ไม่มีตัวมาครับ กับไม่ทำงานครับอยู่เฉยๆครับ อย่าเก็บครับ ตัวตรงนี้ตรงนี้ก็ เฉยๆครับ ยังไม่ได้แต้มนะครับวันนี้ อย่ามากับสิบหลังนะครับ ยังแห้วอยู่เลยครับ ดูต่อเรื่อยๆครับ ไปครับ ยังไม่มีแต้มครับวันนี้ ดูหลังต่อไปครับ นี่ก็ นิ่งครับยังแต้มยังไม่มาครับ ครับ ไปครับพยายามเก็บครับ หลังนี้กลับลั่นครับ อ่าเห็นแต้มแล้วครับแต้มแรกมาแล้วครับ ตัวครับหลังนี้ ดูดูตัวครับเป็นยังไงครับ จะได้แต้มครับ โอ้เดินมาตั้งนานโอ้ ครับตัวแรกครับ หมดขึ้นครับ ใส่ไม่ใหญ่นะครับแต้มแรกของเรา ไปครับดูต่อครับ ดูกันต่อครับ ป่าตรงนี้อีกสองหลังครับ นี่ก็ขี่ดักหลายป่านะครับ หาหมายยากครับ มีป่าละนิดป่าละหน่อยครับ ครับสองหลังตรงนี้ ไม่มีตัวครับ หน้ารูเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับเก็บกันครับ ดูหลังนี้ครับ โอ้โหนี่ครับรอยออกมากินครับกัดเมื่อคืนเลยครับนี่ครับ เมื่อวานผมมาไม่มีอะไรกัดนะครับตรงนี้ กับอยู่นี่ครับ ดูกับของเราครับ อืม กับก็ไม่ทำงานครับ ไม่มากินเหยื่อครับ โอเคครับเก็บกันครับ ดูกันต่อครับ หมายนี้สี่หลังครับ เป็นไงบ้างครับเดี๋ยวดูกันเลยครับ หลังนี้ ลั่นฟาวอีกแล้วครับ ลั่นแต่ไม่มีตัวมาครับ ไม่ได้ตัวครับ โอเคครับเก็บกันครับ ดูกันต่อครับ นี้ไม่มีตัวครับไม่ลั่นครับ อยู่เฉยครับ โอเคครับเก็บกันครับ ดูหลังต่อไปครับ ได้แต้มเดียวอยู่นะครับวันนี้ ไม่ค่อยหมานครับ หลังนี้ หลังนี้กลับไปไหนครับ โอ้โห ลั่นฟาวอีกแล้วครับ ในตัวครับนะครับกลับ สองหลังนะครับหมายนี้ ครับ โอเคครับดูกันต่อครับ ไปดูหลังสุดท้ายของหมายนี้ครับ จะได้ตัวไหมครับหมายนี้ หลังสุดท้ายหน้าปากรูนะครับ ครับข้างหน้านี่ครับ นี่ไงครับ ครับปากรูทำงานไหมครับไม่ทำงานครับ ไม่มีตัวมาเลยครับ ดูครับ หัวยังใหญ่ครับ ขุดใหม่ๆเลยนะครับนี่ครับ จับอยู่เฉยๆครับพี่ครับเก็บกันครับ ครับตอนนี้เรามาอยู่หมายสุดท้ายนะครับ สิบหลังสุดท้ายของเราครับเป็นไงครับ จะแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับวันนี้ วันนี้ได้หนึ่งแต้มนี้นะครับ ไม่หมานครับไม่คุ้มค่าแล้ววันนี้ หลังนี้ ทำไมทำงานครับ ครับเก็บกันครับ ดูต่อครับ จะได้เพิ่มไหมครับวันนี้ หลังนี้ก็ไม่ทำงานครับ อย่าเก็บครับ ต่อไปครับ นี่ก็ไม่ทำงานครับ ครับ หลังนี้ครับหลังต่อไป นี่ก็นิ่งครับไม่ทำงานครับ สงสัยจะไม่ได้แต้มเพิ่มครับวันนี้โอเคครับเก็บครับ หลังต่อไปครับ หลังนี้ก็ไม่ทำงานครับ โอเคครับไปย้ายเก็บครับ ดูหลังนี้กันครับ นี่ก็ไม่มีตัวมานะครับ โอเคครับพยายามเก็บครับ ดูกันต่อครับจะหมดแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีตัวครับ กลับไปทำงานครับโอเคครับเก็บครับ สองหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ นี่ก็ไม่ทำงานครับนี่ครับ อย่าเก็บครับ รอยกัดก็ใหม่อยู่นะครับ ไม่ได้ตัวเลยครับ อันนี้ครับแต้มเดียวครับ ครับเดี๋ยวดูหลังสุดท้ายครับ รอยกัดไปอะไรก็เยอะแยะนะครับ หลังสุดท้ายเอาหลังนี้มีตัวครับ นี่ได้แต้มเพิ่มแล้วครับ แต้มที่สองครับ แต้มสวยอยู่นะครับ นี่ครับแต้มที่สองของเรา เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันเลยครับ สามสิบหลังครับวันนี้ สามสิบหลังของเราได้มาสองแต้มครับเดินจนท้อครับวันนี้ นี่ครับผลงานของเราเช้านี้ครับ กับโมดิฟายอยากกินใต้นิ่มครับฉีดด้วยเชื้อ สามสิบหลัง ก็ได้มาสองแต้มครับวันนี้ก็ วันนี้ก็ฝาก ไว้คลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่ค่อยหมานเท่าไหร่ครับสองแต้ม พอได้กินครับ นี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักล่าเมืองมะขามหวานนะครับ ก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ ฝากท่านผู้ชมทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ